ดีค่ะพี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้มาเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง เก็บผักหวาน โอ้ย เอาเก็บ เก็บ
แต่ละปีเนาะ
เปิดประตูไว้ ข่อยแกงแล้ว
หลายต้นอยู่ดีพี่น้อง
เอามาข่อยก็
แกงแดง
มันมีหมู่ต้นเนาะ เขาเอามาขาย เขายังเอา
อ่อนๆ
เนี่ย
ผักหวานป่าค่ะ
เป็นชั่วโมงเนี่ย ต้นนี้มันอยากเป็น
ผักหวานป่า
2,000 บอกว่าเป็นสีแข็งๆ นะ เป็นเหลืองๆ สิ
เก็บทั้งๆ นี่ก็มี
ปงไม้ ปงไม้เด็ด อันขั้นก้านยาว พี่น้อง เด็ดเด้อ เด็ดก้านมัน บ่ เด็ดเอา อย่าไปลิเอาหมด ให้มันแตก มันของเรามันแตกดี เออ จั่งใดขึ้นได้หั่นน่ะ ก็ขึ้นเป็นบ่หั่นน่ะ ก็เตรียมมาขึ้นให้นะ หัวคันไดนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นให้ดอก เดี๋ยวสิขึ้นให้ดอก
ขึ้นให้ดอก
ผักหวาน ผักหวานป่าค่ะ หวานป่า เอาเก็บช่วยกัน เอา
เก็บช่วยกัน
มดแดง ร่วมแรงแข่งขัน
เก็บช่วยกัน มื้ออื่นแกงมาจังหันให้กิน
โอ้ย มดแดงก็ขึ้นคนบัดนี้ มดแดงก็ได้
มดแดงแล้ว แล้วก็ไปเก็บไข่มดแดง
อ่ะ เก็บช่วยกันหลายต้นนี่ค่ะ
ไข่มดแดง
พี่น้อง
แกง
แกงใส่ไข่มดแดง
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆ กันค่ะ
ขึ้นไปเก็บไว้ไว้กัน
ขึ้นบันไดจักบาทกันพี่น้อง มดแดงก็มีเด้บัด อ้าว เจ๊จับบันไดให้ข่อยบ่น่ะฮะ ข่อยติตกบ่น่ะ
เออ
บ่ได้จับดอก
นี่อันนั้นเอาละ หักก้านเอาละ จ้า อันนั้นเอาโต๊ะมาง้อยกันนะ
เออ
หักก้านเอา
อุ่นพี่น้องทั้งเทิง
คันมันยาวน่ะ หักก้านเอา คัน จ้า เอาหมด มันสิบ่ปง
น้อง อันนี้ขึ้นบันไดเด้ค่ะ ขึ้นบันได ผู้เก็บทางล่างก็เก็บทางล่าง เก็บทางล่างก็เก็บทางล่าง
ข้างเทิงก็เก็บข้างบน เอาไปถึงข้างเทิง
มีกันเอาค่ะ ผักหวานป่าค่ะ
มดแดงบาดเนี่ย เนี่ยนะ ปีเนี้ยไปลาบที่ได้หมู่บ้านนั่นแล้ว แม่โลด
ผักหวานป่า ยอด
อันนั้นก็แม่นบ่นะ
เออ เก็บเอาโลดหั่นน่ะ หมดโลด เออ เก็บแกงหน่อยๆ มันก็แซ่บนะ เออ ตรงไหม
เก็บก่อนค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เหมาแล้วเด้ติ
เหมาแล้ว บ่เอาแล้ว คันน้อยอีหลีก็บ่เอาไว้ให้มันโป่ง
น่าแต่มาเบิ่งอีกก็พอหลายแล้วตัวสิได้ว่าอีกแน่ติ
ซื้ออีกจ้ะ
ซื้ออีกไปแกงซะอีก มื้อนี้แกงใส่เห็ดได้อมื้อนี้
ใส่เห็ด
แกงใส่หม้อข่อยว่า
แกงใส่หม้อ
ข่อยว่าแกงใส่หม้อดีกว่า
อย่าไปแกงใส่เห็ดติ
อย่าไปแกงใส่เห็ด
มันบ่ได้กินดิติ